สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับ มีสมุนไพรมา สมุนไพรนะครับ มาแนะนำให้แก่พี่แก่น้องนะครับ ที่เป็นต้นอีหยังนั่น ถามเลยครับผม สมุนไพรที่ว่านี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือต้นนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าต้นกุ่ม ต้นกุ่มนา โอ้ย ประทานอภัยพี่น้อง เพิ่นเอิ้นต้นกุ่มบกพี่น้อง ต้นกุ่มบกหรือต้นผักก่ามภาษาอีสานนะครับ ต้นกุ่มบกนี่นะครับ หรือต้นผักก่ามนี่นะพี่น้อง เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับ ใหญ่ก็บ่ปานใดพี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็สิประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณฟุตหนึ่ง ประมาณ 30 เซน นี่ ต้นใหญ่ก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าของบ่ทัน เป็นต้นไม้ที่บ่สูงพี่น้อง แต่ว่าต้นใหญ่ก็ใหญ่อยู่ดอก จัดว่าเป็นต้นไม้ขนาดกลางแล้วก็ไปหาใหญ่พุ้นล่ะพี่น้อง มีเป็นไม้ผลัดใบนะครับ มีลักษณะของใบลาว ตกเข้าสู่ฤดู ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ ใบสิหล่นถิ่มหมดนะครับ ไปหามกรานะครับ หลังจากนั้นมาก็สิเป็นดอกพี่น้อง นี่เริ่มที่จะดอกเริ่มโรยแล้วพี่น้อง หลังจากเป็นดอกแล้วก็สิเป็นลูก เดี๋ยวบ่าวกะโป๋สิไปถ่ายต้นที่มีลูกให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เพื่อให้เข้าใจ เป็นไม้ที่มีประโยชน์นะครับ กินได้พี่น้อง เพราะว่ายอดของลาวหรือดอกของลาวนี่ สามารถเอาไปแช่หรือเอาไปดองนะครับ เก็บไว้กินหน้าที่บ่มีพี่น้อง อีสานมัก บ่าวกะโป๋เองก็มักนะครับ เพราะว่ากินมาแต่น้อย <laughs> ถ่ายอยู่ข้างทางเสียงรถแล่นไปมาสิดังเลยพี่น้องเด้อ บ่สามารถที่ควบคุมได้นะครับผม กินดิบบ่แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าในดอกหรือยอดของลาวเนี่ย มีสารไซยาไนด์ที่เฮ็ดให้อ้วก ที่เฮ็ดให้วิงเวียนศีรษะนะครับ ภูมิปัญญาคนเฒ่าคนแก่สมัยเก่าก็จึงว่า เอาไปดองหรือเอาไปลวกนะครับ กินกับน้ำพริกหรือกับปลาแดก ปลาแดกบองนะครับ หรือปลาร้าสับนี่แหละ ปลาแดกบองบ้านเฮานี่แหละนะครับ อร่อยพี่น้อง เป็นอาหารที่หลายๆ คนเนี่ยเป็นเมนูที่ชื่นชอบนะครับ คนอีสานเฮา ผู้เฒ่าสมัยเก่า ผู้เฒ่าสมัยใหม่นะครับ สิถ่ายดอกให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย มีเห็นอยู่ช่อหนึ่ง ดอกสิมีลักษณะแบบนี้ครับผม นี่พี่น้องดอก แต่ว่าจับกันเป็นกลุ่ม อันนี้เห็นดอกเดียว <laughs> จับกันเป็นกลุ่มเป็นปุ่ม สีเนี่ย สีเหลืองจางๆ เหลืองขาวๆ นี่พี่น้อง เอาไปดองนี่สุดยอดมาก แต่ว่านอกเหนือจากที่เป็นอาหารแล้วพี่น้อง มีสรรพคุณทางยานำนะครับผม เปลือกของลำต้นนี่พี่น้องนี่ ขากเอาเปลือกของลำต้น เปลือกต้น เอิ้นเปลือกของลำต้นนะครับ ต้นผักก่ามหรือเปลือกผักก่ามนี่ เปลือกผักกุ่มบกนี่นะครับ มันมีสองประเภทเด้พี่น้อง กุ่มบกก็คือกุ่มที่เกิดอยู่ตามโคก แล้วก็กุ่มน้ำก็เกิดอยู่ตามข้างห้วยข้างหนองข้างคลองนะครับ ต้นกุ่มน้ำนี่ใบแหลมที่บ่เว้าถึงนะครับ ที่เว้าถึงต้นกุ่มบกนะครับ เป็นสมุนไพรที่มีรสร้อนนะพี่น้องเด้อ กินเข้าไปแล้วที่ร้อนๆ แต่ว่าสรรพคุณทางยาลาวก็คือ ซอยขับลมนะครับ แก้ปวดท้องนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เป็นยาระงับประสาทนะครับ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องท้อง เรื่องลำไส้ ระบบลำไส้บ่ดีนะครับ ตัวนี้ซอยได้พี่น้อง ลำไส้มีปัญหาหรือระบบขับถ่ายบ่ดี ที่จะแก้ปัญหาเรื่องท้อง เรื่องลำไส้ ตัวนี้เปลือกของต้นผักก่ามบกนี่นะครับ ซอยได้พี่น้อง แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีสรรพคุณทางยาในการซอยย่อยอาหารนะครับ ดูแลธาตุนะครับ นี่คือประโยชน์ของผักกุ่มบกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เราขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนะครับ นิยมที่สุดก็คือเป็นอาหารก็คือเก็บไปดอง <laughs> นะครับ ใส่ส่วนดอกกับส่วนยอดพี่น้อง แต่ว่าขอแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ คนท้อง หรือผู้ที่มีไข้อยู่นี่บ่ควรรับประทานพี่น้อง เพราะว่าลาวเป็นยาที่มีรสร้อนนะ สำหรับคนท้อง อาจจะมีผลกระทบต่อบุตรในครรภ์ สำหรับผู้มีไข้อยู่แล้ว ลาวเป็นรสร้อนอยู่แล้ว ก็อย่าไปกินเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สรุปสรรพคุณพี่น้อง เปลือกของต้นนะครับ เป็นยารสร้อน ช่วยขับลม แก้ปวดท้อง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ เป็นยาระงับประสาทนะครับ ผู้มีปัญหาเรื่องลำไส้ เรื่องท้อง เรื่องระบบขับถ่ายนะครับ สมควรอย่างยิ่งที่ต้องใช้ยาตัวนี้นะครับ เป็นยาที่ช่วยย่อยอาหาร ดูแลธาตุนะครับ พี่น้องครับ ครับ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ถ้าเห็นพี่น้อง เห็นทุกสัดส่วนของต้นนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวกะโป๋สิไปถ่ายส่วนที่มันเป็นผลให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับ เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงานกะโป๋ Channel นะครับ อำลาพรากจากพี่น้องนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ